ตัวอะไรดิ้นอยู่แถวนี้ จงไม่เห็นจงไม่เห็นจงไม่เห็นไม่เห็นข้าจงไม่เห็นจงไม่เห็นจงไม่เห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นไม่เห็นเห็นไม่เห็นเห็นไม่เห็นเฮ้ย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 มันเล็งแล้วท่านผู้ชมเป็นไงเป็นไงท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมวันนี้เรามาปักเบ็ดเหยื่อเขียดกันบ้างแล้วท่านผู้ชมนะคืนนี้ท่านผู้ชมนะดูเนี่ยน้ำมันกระเพื่อมแปลกๆเหมือนจะกระแผ่นดินไหวเลยท่านผู้ชมนะมันกระเพื่อมใต้น้ำท่านผู้ชมนะเขียดแตกตื่นเลยท่านผู้ชม <laughs> อ้าวเราจะดูกันว่าคืนเนี้ยมันจะมีตัวอะไรมาจะเป็นไอ้ลายหรือว่าปลาช่อนนะครับผมเนี่ยอ้าวดูกันเลยท่านผู้ชม มีอะไรมาไหมเขียดดิ้นเรียกแขกอย่างนี้เดี๋ยวมันต้องมีตัวมาแน่ท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยอะไรวะมันดิ้นอยู่แถวนี้ ไหนไหนไหนลองดูหน่อยสิ จงไม่เห็นข้าจงไม่เห็นจงไม่เห็นมันไม่เห็นแล้ว <laughs> เขียดเอาใบมะขามใส่เจอหูไว้แล้วท่านผู้ชมนะเอาทัดหูไว้แล้ว <laughs> ปลาช่อนมองไม่เห็นโว้เฮ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลยแต่กลิ่นมันอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยววนหาใหม่เดี๋ยวโดนหูเดี๋ยววนหาใหม่ <laughs> เอาดูมันเขียดโอ้เขียดว่าเฮ้ยมันไม่เห็นจริงๆเว้ยเฮ้ยคาถาข้าใช้ได้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะ น่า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 ท่านผู้ชมอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวโดนท่านผู้ชมเนื้อเฮ้ยมันมีตัวอะไรดิ้นอยู่แถวนี้วะเฮ้ย ตัวอะไรดิ้นอยู่แถวนี้ จงไม่เห็นจงไม่เห็นจงไม่เห็นไม่เห็นข้าจงไม่เห็นจงไม่เห็นจงไม่เห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นไม่เห็นเห็นไม่เห็นเห็นไม่เห็นเฮ้ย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 มันเล็งแล้วท่านผู้ชมเป็นไงเป็นไงท่านผู้ชม ความเข้าไปท่านผู้ชมเหลือไหมอย่างงี้เต็มเครื่องโอ้โหเต็มปากท่านผู้ชมไม่เหลือเต็มเต็มเต็มท่านผู้ชมตัวนี้ใหญ่ด้วยนะผมเนี่ยตัวนี้น่าจะเกือบไม่โลเกือบโลเลยท่านผู้ชมนะไปชมกันตอนเช้าผมไปฮะ
คันหายแฮะเฮ้ยไปทางไหนวะเนี่ย ผมว่าผมปักไว้ทางนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว น่าจะปัก อยู่แถวๆเนี่ย ปักตรงนี้ลงนี่เฮ้ยไปทางไหนเนี่ยเฮีย แล้วไม่รู้ลากไปพันไหนด้วยตัวใหญ่แค่ไหนก็ยังไม่รู้เลยท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยเฮ้ยเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอหาก่อนถ้าหาไม่เจอนี่ก็เรียบเลยนะผมเนี่ยเอาโอเคผมเห็นกระตุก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 ฝั่งนู้นฝั่งนู้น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 ผมว่าน่าใช่แล้วนะท่านผู้ชม นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยอะไรวะไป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 ดูไปดูไปดู ถ้าเรามันหลุดจากนี่ข้ามมานี่เนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองดูก่อน มันอาจจะลากมาพันนี่นะท่านผู้ชม รอดูก่อนนะ ใช่หรือเปล่า แต่ผมว่ามันน่าจะใช่นะท่านผู้ชม เดี๋ยว ใช่หรือเปล่า ผมว่าใช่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 ท่านผู้ชมน่าจะใช่ นี่นี่ท่านผู้ชมนี่ฮะนี่ฮะ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นไปเปล่าเนี่ยเฮ้ย อยู่ไหมเนี่ย นั่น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 เดี๋ยวต้องจับให้ได้นะท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเราไป ต้องจับสายให้ได้ก่อนถ้าไม่งั้นเดี๋ยวหลุดไปอีกนะ ใช่หรือเปล่า หรือหลุดไปอีกแล้ว โอ้โหเฮ้ย มันไม่เห็นสายนี่เล่นยากนะท่านผู้ชม แต่ตรงนี้ผมว่ามันน่าจะพันเยอะอยู่นะ คันก็ไม่เห็นอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่ท่านผู้ชมจับคันได้แล้วนี่นี่นี่เอาละเอาละ อย่างนี้ อย่างนี้โอ้โหท่านผู้ชม ดูเถอะ มันไม่ธรรมดาเนี่ยลากมาได้นี่ ดูสิ นี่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 โอ้ โอ้ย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 แรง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 ท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวมันไม่ยอมโอ้ยใหญ่นี่หว่าเป็นโลท่านผู้ชม เอามาท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหนี่เฮ้ย โอ้โห มา โอ้โหท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้โห ถอนมาได้ท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหตัวไม่โตผมเนี่ยโอ้โห ป่า ไอ้ ดู โอ้ ใส่ท่านผู้ชมเนี่ยตัวโอ้โหถ้าเราอ้วนนี่เป็นโลเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้สุดยอดท่านผู้ชม
แต่ท่านผู้ชมดีนะยังหาเจอท่านผู้ชมเนี่ยโอ้มันลากข้ามมาจากทางนู้นเลยท่านผู้ชมเนี่ยแล้วกินฝั่งนู้นผมเนี่ยลากมาติดนี่ข้ามคลองกันเลยท่านผู้ชมเนี่ยยังดีนะผมเห็นพอดีแล้วผมก็กล่าวว่ายังไงลากมาโอ้เราลากมาพันให้เห็นนะผมนะเกือบไม่ได้แล้วผมนะโอเคท่านผู้ชม